ช่อง bangpoo_Vintage ครับผมก็ขอสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผม สำหรับ อี พี นี้ทางช่องได้บูชา เหรียญคำพรรวยล้าน หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท มาให้พี่ได้บูชากันนิดหน่อยนะครับผม สำหรับเหรียญคำพรรวยล้านหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ก็ได้ปลุกเสก ในพิธี พร้อมกันกับรุ่นเหรียญ เหนือดวงสองแล้วครับผม ปลุกเสกพิธีใหญ่ในวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ เซ็นทรัลฮอลล์ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลขอนแก่น นะครับผม ก็รายนามพระเกจิ ร่วมปลุกเสกก็ มีล้วนแล้วแต่เป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียงโด่งดังในจังหวัด ทางภาคอีสานนะครับผม อย่างเช่นหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท หลวงปู่เวิร์น วัดบุรพาโคกเดือจังหวัดกาฬสินธุ์ พระอาจารย์ สุริยันวัดป่าวังน้ำเย็นและก็ พระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะครับผม ก็ล้วนแล้วแต่เป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียงโด่งดังทั้งสิ้นครับผม เหรียญคำพรรวยล้านหลวงปู่มหาศิลาปลุกเสก ในพิธีเดียวกันกับ เหรียญ เหนือดวงสองนะครับผม ปลุกเสกณเซ็นทรัลฮอลล์ศูนย์การค้าเซ็นทรัลขอนแก่นนะพี่นะเห็นไหมครับพี่ ก็เป็นพิธีใหญ่พิธีดีครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลที่ น่าเก็บนะครับผมก็คือ เหรียญคำพร รวยล้าน ก็เก็บไว้ให้มอบให้กับลุงป้าน้าอาหรือว่าผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือนะครับผมเอาไว้เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับผม เหรียญคำพรรวยล้านลักษณะตลับกล่องก็จะเป็นเช่นนี้นะครับพี่นะ คำพรรวยล้านก็ วัตถุประสงค์ก็เพื่อสร้างโบสถ์มหาอุดวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับผม เห็นไหมครับพี่ เดี๋ยวยังไงวันนี้ผมก็จะแกะให้พี่ดูสัก หนึ่งเหรียญนะครับผม ซีลเดิมๆนะครับผมยังไม่ผ่านการแกะนะ ที่ผมบูชามานี้เป็นเนื้อ ทองแดงลมลุ้งทั้งหมดนะพี่นะ เนื้อทองแดงลมลุ้ง ซีลเดิมๆพี่เอาไปลุ้นเลขเองครับผม สำหรับ เหรียญคำพรรวยล้าน เนื้อทองแดงลมลุ้งจัดสร้างเพียง สามหมื่นห้าพัน เหรียญนะพี่นะ เห็นไหมครับพี่ลายน้ำยังไม่มีการแกะซีลนะครับผมซีลเดิมๆ พี่เอาบูชาไป มอบให้กับผู้ที่ที่เรา เคารพนับถืออย่างลุงป้าน้าอาหรือว่าผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือไว้เป็นสิริมงคล ก็คือคำอวยพรของปู่นะครับผม เดี๋ยวยังไงวันนี้ผมก็จะมาแกะให้พี่ดูหนึ่งสักหนึ่งเหรียญนะเพราะว่าหลวงปู่ท่าน เมตตา เขียนยันให้ ในเหรียญด้วยครับผม เหรียญคำพรรวยล้านเห็นไหมครับพี่ หลวงปู่ท่านเมตตาเขียนยันให้ บริเวณรอบคำว่ารวยนะครับผม หลวงปู่ท่านออกแบบแล้วก็ เขียนยันให้นะครับผมบริเวณคำว่ารวยด้านหน้าจะเป็นคำว่ารวยนะพี่นะสำหรับเหรียญคำพรรวยล้าน ด้านหลังก็จะเป็นคำอวยพรขอให้โชคดีล้าน เจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับผมแล้วก็เป็นภาษาจีน สวยงามมากครับผมเป็นเหรียญ เป็นเหรียญคำพรหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะพี่นะ ปลูกเสกในพิธีเดียวกันกับเหรียญ เหนือดวงสองครับผม ปลุกเสกพิธีใหญ่ณศูนย์การค้าเซ็นทรัลฮอลล์เซ็นทรัลขอนแก่นนะครับผม ด้านหน้า หลวงปู่ ก็จะเขียนยันให้นะครับผม แล้วก็ จะเป็นคำว่ารวยนะอยู่ด้านหน้านะรวย ที่อยู่กับผมนี่เป็นเนื้อ ทองแดงลมลุงนะพี่นะ ทองแดงลมลุง สำหรับท่านไหนที่สนใจที่อยากจะบูชานะก็สามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นคำอวยพร ขอให้โชคดีแล้วก็ล้านเห็นไหมครับพี่ อันนี้ก็ เจริญ รุ่งเรือง เฟื่องฟูนะครับผม แล้วก็ต่อโค้ด ถุงรวยถุงเฮงไว้นะครับผม ด้านนี้ก็จะรันหมายเลขไว้นะ หมายเลขโค้ดไว้ด้านนี้ หมายเลขโค้ดจะอยู่ด้านนี้ครับผม นี่หมายเลขโค้ด หมายเลขโค้ดจะอยู่ด้านนี้นะ ด้านนี้ก็จะตอก ถุงรวยแล้วก็ถุงเฮง ต่อโค้ดถุงรวยถุงเฮงไว้ครับผม เห็นไหมครับพี่ถุงรวยถุงเฮง ต่อโค้ดถุงรวยต่อโค้ดถุงเฮง เป็นคำอวยพรขอให้โชคดี เจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับผม เดี๋ยวก็ตามด้วยภาษาจีน บ่งบอกถึงความเจริญรุ่งเรือง นะครับผม เหรียญนี้ก็ เหมาะกับเป็นของขวัญนะพี่นะมอบให้ พี่ป้าน้าอา หรือว่า ลูกหลานก็ได้ครับผมหรือว่าจะเป็นผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือ ก็ เหมาะกับการมอบให้เป็นของขวัญ ก็คือเหรียญ มีพุทธคุณอยู่ในตัวอยู่แล้วครับผมเพราะว่าผ่านพิธีปลุกเสกมาด้วยกัน ทั้งสิ้นครับผม เหรียญรุ่นนี้ปลุกเสกในพิธี เหนือดวงนะพี่นะปลุกเสกพร้อมกับรุ่นเหรียญ เหนือดวงสอง วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างก็ สร้างโบสถ์มหาอุด วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับผม สวยงามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขนาดกันนะ ขนาด ขนาดก็จะใหญ่กว่าเหรียญสองบาทนิดหนึ่งครับผมเห็นไหมครับพี่ อันนี้เหรียญสองบาทนะ เหรียญสองบาท ขนาดของเหรียญ คำอวยพรก็จะใหญ่กว่า ขนาดเหรียญสองบาทนิดนึงครับผม เทียบกันนะครับผม นี่เหรียญสองบาทนะ เห็นไหมครับพี่ ขนาดของเหรียญคำพรรวยล้านก็จะใหญ่กว่าขนาดของเหรียญสองบาทนะผม ดังนั้นเอาเอาไปแล้วก็ไปเลี่ยมกรอบ ก็จะสวยงามมากครับผม เดี๋ยวมาเทียบกับขนาดเหรียญห้านะ นี่เหรียญห้าบาท ใกล้เคียงกับเหรียญห้าบาทครับผม เห็นไหมครับพี่ ขนาดก็จะเล็กกว่านิดหน่อย ถ้าเทียบกับเหรียญห้าบาทแล้วก็ใกล้เคียงกัน ก็ขนาดก็กำลังพอดีครับผม ขนาดใหญ่กว่าขนาดเหรียญสองบาท แต่ก็จะเล็กกว่าเหรียญห้าบาทนิดนึงครับผม เห็นไหมครับพี่ ขนาด สวยงามมากครับผม เหรียญคำพรรวยล้าน เป็นเหรียญที่หลวงปู่ท่านเมตตาเขียนยันให้นะครับผม เมตตาเขียนยันให้ก็คือหลวงปู่ออกออกแบบยันให้ครับผม เห็นไหมครับผม ยันบริเวณคำว่ารวยรอบเลยครับผม หลวงปู่ท่านเมตตาเขียนยันให้นะ สำหรับเหรียญรุ่นนี้คำเหรียญคำพรรวยล้านหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ปลุกเสกพิธีเดียวกันกับเหรียญเหนือดวงสองครับผม ปลุกเสกพิธีใหญ่ในวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาแล้วครับผม ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัล เซ็นทรัลฮอลล์ขอนแก่นนะครับผม ต้องบอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลที่น่าบูชาครับผม เพราะว่าเหมาะแก่การเอาไปมอบให้ลุงป้าน้าอา หรือว่าผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือนะครับผม เป็นเหรียญคำพร ก็ขอเป็นเหรียญคำอวยพร เห็นไหมครับพี่ ขอให้โชคดี เจริญรุ่งเรือง เห็นไหมครับผม เฟื่องฟู ต่อโค้ดถุงรวย แล้วก็ถุงเฮงไว้ แล้วก็ตามด้วยเลขโค้ด เห็นไหมครับพี่ เลขโค้ด สำหรับเหนือทองแดงลมลุงจะสร้างเพียง สามหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับผม ก็ต้องบอกได้เลยว่าจะสร้างไม่เยอะครับผม สำหรับถ้าเทียบกับลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่มหาศิลาผมไม่ว่าเหรียญรุ่นนี้ชาวต่างชาติชอบมากครับผม ชาวจีนชอบมากนะ เพราะว่ามันมีภาษาจีนอยู่ด้วยเห็นไหมครับผม เหรียญรุ่นนี้คนจีนชอบมากนะพี่นะ เพราะว่าเป็นเหรียญที่ เหมาะเป็นคำอวยพรที่จะมอบให้ผู้เราผู้ที่เราเคารพนับถือ หรือว่า มอบให้ลูกให้หลาน ลุงป้าน้าอาไว้สักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับผม เหรียญคำพร รวยล้านหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท พี่ๆท่านไหนที่สนใจที่อยากจะบูชานะ สนใจที่อยากจะบูชาเหรียญคำพรรวยล้าน หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท เหรียญรุ่นนี้ปลุกเสกพร้อมกันกับรุ่น เหนือดวงสองครับผม ปลุกเสกพิธีใหญ่ ในวันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมาณ เซ็นทรัลฮอลล์ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลขอนแก่นครับผม ก็ต้องบอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคล ที่น่าบูชาครับผม ก็จะเป็นแบบบูชาแบบเป็นลุ้นเลยนะพี่นะลุ้นซีลเดิมๆครับผมลุ้นแบบซีลเดิมๆพี่เอาไปลุ้นเลขเอง หรือว่าพี่จะบูชาไปแล้วมอบให้กับลุงป้าน้าอาหรือว่า ผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือนับถือ พี่ก็มอบให้แบบเป็นลุ้นแบบนี้เลยครับผมแบบยังไม่ต้องแกะซีล มอบให้ ท่านที่ท่านที่เราเคารพ นับถือหรือว่ามอบให้ลูกให้หลาน ลุงป้าน้าอาครับผม เอาไว้เป็น เอาไว้ติดตัวเป็น ที่สักการะบูชาเพราะว่าเป็นคำอวยพร ที่กล่าวถึงมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองแล้วครับ นะครับผม สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจที่อยากจะบูชานะ เหรียญคำพรรวยล้านหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทพี่ก็สามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิปตรงนี้พี่ผมจะขึ้นไว้ใต้คลิปนะ ช่องทางที่ผมขึ้นไว้ได้เลยครับผม ยังไงผมก็ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามทางช่องไว้ด้วยนะครับ